คุณผู้ชมคะสำหรับคนพิการการที่จะหางานทำไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ก็มีพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเพื่อที่จะต้องการให้เปิดโอกาสหางานทำได้ง่ายขึ้นก็คือระบุว่าหน่วยงานของภาครัฐและสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง100คนขึ้นไปจะต้องรับคนพิการไว้ทำงาน1คนแต่ถึงแม้จะมีกฎหมายแล้วการที่จะเดินทางไปสมัครงานหรือว่าเดินทางไปทำงานของคนพิการก็ยังเป็นเรื่องที่มีอุปสรรคอย่างมากค่ะติดตามรายงานจากคุณภารดีแย้มหงค่ะ
แม้การเดินทางไปในที่ต่างๆ อาจดูเป็นเรื่องยากลำบาก แต่สัตยา เมธารักชีพ ยังคงใช้รถคันนี้ออกตระเวน ทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน และออกไปสมัครงาน
แล้วก็คือนั่งแท็กซี่ไปกลับ
สัตยาพิการตั้งแต่กำเนิด ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง แต่เขายังช่วยเหลือตัวเองได้ เขาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยวีลแชร์ ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงจบการศึกษาปริญญาตรี แต่เมื่อต้องเริ่มต้นชีวิตของการหางานทำ เขาเริ่มหางานจากการฝากประวัติในเว็บไซต์หางานสำหรับคนพิการ และบางครั้งก็ต้องเดินทางไปสมัครงานด้วยตัวเอง
เคยเดินทางไปไกลสุด ที่ไหนไปเอง
ไปเองนะฮะ ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละนี่น่าจะไกลสุดแล้วครับเพราะว่ามัน ถ้าไกลกว่านี้มันก็ลำบากแล้วครับเพราะว่าไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะครับผมคิดว่ามัน นี่ก็ถือว่าไกลวันจริงๆผมปั่นเร็วกว่านี้ เพราะว่าต้องพยายามไม่อยากให้เสียเวลาครับ มันเริ่มคนแน่นตอน
การเดินทางออกไปหางานทำ
ช่วงท้ายๆของฝึกงานแล้วเพราะว่า
แม้บางเส้นทางอาจเคยชินแต่ระหว่างทางก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง
พอเขาเริ่มเปิด มันก็ลำบากแค่4ขั้นตรงนั้นแหละครับ คือมันควรจะทำให้มีความสะดวกกับวีลแชร์เพราะว่า คือถ้ามันเป็นอย่างนี้วีลแชร์มันขึ้นไม่ได้ลงก็ลำบาก มันควรจะต้องปรับให้ ทำเป็นทางลาดก็ได้ครับหรือไม่ก็ ลองคิดวิธีว่าจะทำยังไงให้สกายวอล์กเนี่ยมีความสะดวกกับผู้พิการทางด้านนั่งรถเข็น ให้ได้ครับ
แม้เรียนจบด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ แต่งานทางด้านไอทีก็มีจำกัดสำหรับคนพิการ เขาจึงเลือกสมัครงานในตำแหน่งอื่นไว้ด้วย เพื่อให้เป็นทางเลือก งานในตำแหน่ง Customer Service หรือเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาชอบ
ที่ผมสมัครไว้คือตำแหน่งด้านเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าหรือ Customer Service เพราะว่าผม เป็นคนที่อยากจะชอบพบปะผู้คนแล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นครับผม
แล้วกับ การสมัครที่อื่น
คือในการสมัครที่อื่นนะผมสมัครในด้านของตำแหน่งด้านไอทีฉะนั้นมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วว่า เพราะว่าการด้านไอทีเขาจะสัมภาษณ์ ก็เป็นในเชิงของไอทีแล้วเขาก็จะมีให้ ทำเรื่องของ จะให้แสดงผลงานว่าเราทำอะไรมาบ้างเกี่ยวกับด้านไอทีประมาณนี้
สัตยาอาจเป็นเพียงตัวอย่างแรกของการทำงาน และวิธีการหางานทำของผู้พิการ แต่ยังมีผู้พิการอีกจำนวนมากที่ไม่มีงานทำและไม่สามารถเดินทางเองได้ หลายคนจึงเลือกแค่ฝากประวัติไว้ในเว็บไซต์จัดหางาน แค่ให้บริษัท รับทำงาน ยอมรับและเห็นในศักยภาพ กฎหมายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 ระบุว่าสถานประกอบการและหน่วยงานของรัฐที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องรับคนพิการที่ทำงานได้ 1 คน แต่การทำงานของผู้พิการที่อาจมีข้อจำกัดทำให้ยังมีผู้พิการอีกจำนวนมาก สะท้อนว่าสถานประกอบการอีกหลายแห่ง กังวลถึงศักยภาพการทำงานของผู้พิการ จึงยังไม่มั่นใจรับผู้พิการเข้าทำงาน แม้จะมีกฎหมายบังคับ ภารดี แย้มหงส์ ThaiPBS รายงาน